สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินป่นเห็ดตาโล่นะคะ
ใส่ต้องมาคู่กัน
กับครัวอีสานของเราคือเก่าค่ะ เห็ดตาโล่ดอกพอดีพอดีจ้า นี่กำลังเป็นวุ้นกรึบกรึบเลยค่ะ
มี ดอกขึ้นขา เอาตักขึ้นมาไหมอันนี้ดอกขึ้นขานี่นี่มากิน
ไผบ่เคยกินลองหากินเบิ่งเด้อค่ะ รับรองติดใจนะคะ เริ่มกันที่ต้มปลาป่นก่อนนะคะ มีปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาข่อน้อยสองสามตัวนะคะ ต้มปลาสุกจักคราวหนึ่งใส่เกลือลงไปค่ะ จักครึ่งช้อนโต๊ะปลาแดกเด้อค่ะ จักสองทัพพีนะคะ พอแต่มันนัวเด้อค่ะ อย่า อั่น ให้มันลวงเค็มหลายค่ะ ป่นเรามันสิเค็มนะคะ มันสิบ่แซ่บค่ะ ถ้าบ่นัวก็ค่อยปรุงเพิ่มทีหลังนะคะ นี่ปลาเปื่อยแล้วค่ะ เฮ็ดแนวกินอยู่บ้านบ้านบ้านนะคะ ก็สิเป็นเตาถ่านเตาฟืนนะคะ แอล พี จี แพงค่ะช่วงนี้ ประหยัดได้ก็ประหยัดเด้อค่ะ จากนั้นคั่วบักพริกกับกระเทียมนะคะ หั่นหอมแดงไปนะคะ ไปหาซื้อบ่ได้ค่ะ ฝนตกมันจื้น อันนี้เห็ดตาโล่ซื้อไว้นะคะ แต่วานนี้นะคะ ห้าสิบบาทครึ่งกิโลค่ะ แม่ยายเพิ่นซื้อไว้ให้นะคะ ทาวปลาออกมาไว้ พักไว้จักคราวหนึ่งนะคะ ให้มันเซาร้อนค่ะ มันจั่งสิใบ้ง่ายง่ายนะคะ น้าเขามาแต่นาพอดีค่ะ เฮ็ดช่วยกันนะคะ สิได้กินไวไวค่ะ
มาสเตอร์เชฟ
อันนี้ลวกเห็ดตาโล่นะคะ ต้มน้ำร้อนร้อนแล้วก็เอาเห็ดตาโล่ลงไปลวกค่ะ ดับไฟแล้วก็แช่ไว้จักคราวหนึ่งเพื่อฆ่าพยาธินะคะ หลังจากที่เราตำป่นแล้วเรียบร้อยค่ะ
เห็ดตะโร
เราก็สิมาคนใส่ เอาเห็ดไปคนแบบนี้นะคะ บางคนก็สิเอิ้นว่าป่นเห็ดตาโล่บางคนก็สิเอิ้นว่าซุปเห็ดตาโล่ก็แล้วแต่เด้อค่ะ
ปลาบางหันบริปนบรินี่ใส่หมูเด้อก็ยังปนใส่ถ้วยนึง
เรือนไผเอิ้นไปบ่คือกันก็แล้วแต่
อาหารคู่กันใช่ไหมปน
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็แซ่บคือกันค่ะนี่
กับ ซุปเห็ดตะโล มันต้องมาคู่กัน
เรียบร้อยเด้ค่ะ มื้อนี้สำหรับป่นเห็ดตาโล่ ไผบ่เคยกินก็ลองหามากินเบิ่งนะคะ เห็ดตาโล่ซุมื้อนี้อาจสิหายากขึ้นจักหน่อยกว่าแต่ก่อนนะคะแต่ว่าก็ยังหาพอกินได้อยู่ค่ะ
มันมีดอกขึ้นขาบ่ เอาตักขึ้นมา นั่นดีดอกขึ้นขานี่นี่นี่มากิน
นี่จ้า กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บคือกันเด้อจ้าพี่น้อง
แค่นี้เอาสิมาคูผักขาวอีหลาอยากกินเห็ดตะโลติมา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 
กำลังกินข้าวหลานน้อยก็วนนะคะ
ไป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 
ลังไห้ค่ะ เป็นไข้ออกตุ่ม
มามา
แต่ก็
ป้าสิกิน
พอพาไปรอไป
อาการดีขึ้นแล้วจ้า
ข้าวพูนไปก็พอพูนไป ไปไป
มาที่ล่ะ
ไป
มา
ไป ไป
มา กินบ่ได้หรอกอีหลากินบ่ได้จักอย่างอยู่หั่นน่ะอีหลากินบ่ได้จักอย่างวะ
ไป
ไปไป
มา
ไปเอา
ไปว่าว่าไปไป
หายายหน่อยเด้อไปเอาละติ
บ่แซ่บไปสิแซ่บให้เนาะรู้มักแต่ดอกน้อยๆ
ย่าอย่าไปใกล้ให้มันไอ
แบบนี้ก็คือดอก ดอกแก่มันใช่ไหมที่มันขึ้นขาแล้ว
มึงก็บอกไปอันนี้อนามัยไปเอายาแก้อักเสบโอ้ไปเฮียนนั่งปังนุ